ไส้กรอก ห่อด้วยแป้งเวียดนามจ้ะ ดีค่ะวันนี้ยายอยู่ก็จะมาทำไส้กรอกกินแบบง่ายๆนะคะ ยายก็ ส่วนประกอบยายก็จะมี หมูสับหรือเนื้อสับก็ได้แล้วแต่คนชอบนะคะแล้วก็อันนี้คือ ผงสำเร็จที่ทำไส้กรอกแล้วนะคะเป็นสำเร็จมาเลยแล้วก็แผ่นแป้งเวียดนามนะคะ แล้วก็ข้าวสวยร้อนๆค่ะ อันนี้ข้าวเจ้านะคะ วันนี้จะมาทำ ไส้กรอกกินนะคะ กรอกที่ยายผสมเสร็จแล้วนะคะ ก็จะทำการห่อนะคะ ครั้งนี้มาทำด้วย มาห่อด้วยแป้งเวียดนามค่ะ นี่แป้งเวียดนามแช่น้ำนะคะยายจะเอามาห่อค่ะ รูปค่ะค่อยๆกดค่อยๆเขี่ยให้เขาเป็นก้อนนะคะ แล้วเราก็จะ ห่อเข้ามาค่ะ ห่อตามที่เราชอบนะคะ คำไม่ใหญ่ ห่อเสร็จแล้วยายก็จะมาผูกอย่างนี้นะคะ ยายจับกล้องมือหนึ่งแล้วก็ทำมือหนึ่งตอนห่อลายยายก็เลยต้องวางกล้องลงนะคะ ยายก็ทำได้อย่างนี้นะคะ ใช้แป้งเวียดนามค่ะเพราะว่าที่จริงอ่ะไส้เขาก็ติดมาด้วยนะแต่ยายอ่ะ ไม่ยัดไส้มันยัดลำบากเพราะยายไม่มีเครื่องยัด ยายก็เลยมาลองทำห่ออย่างนี้ดูนะคะ จ้าไส้กรอกของยายค่ะห่อด้วยแผ่นแป้งเวียดนามนะคะ เอ่อ ห่อได้สวยไหมล่ะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าเราจะปล่อยไว้เขาเปรี้ยวนะ แล้วเราก็จะเอามาทอดกินแล้วก็จะเก็บ นะคะ วันนี้ห่อเล็กหน่อยห่อสวยนะเนี่ย อยากกินอะไรก็ทำเองค่ะอยู่ที่นี่ แล้วก็เสร็จแล้วนะคะ ไส้กรอก ห่อด้วย แป้งเวียดนามค่ะ อันนี้ไม่ได้ใช้ไส้นะคะ ไม่ได้ใช้ไส้เทียมหรือ อันนี้ใช้เชือกเชือกใหญ่เขาจะไม่ขาด เชือกเชือกเล็ก บางอันก็ขาด อันนี้ไม่ขาดนะคะ ก็ ยายก็ทำได้ ก็ภูมิใจอะ ยัดไส้อะ มันก็ดีอยู่อย่างหนึ่ง แต่ว่าเวลายัดเนี่ยมันลำบาก ใช้เวลานานมาก สู้ห่องี้ไม่ได้ง่ายๆ แล้วก็กินอร่อยด้วย เราเรากินเราเรากินแป้ง เรารู้ว่าเรากินแป้ง เราไม่ได้กินไส้เทียมหรือว่าอะไรเนาะ เดี๋ยวจะมาถ่ายรูปสวยๆตอนย่างให้ดูนะคะ เมื่อเช้านี้ลองย่างแล้ว แล้วมันเปรี้ยวแล้ว ตอนนี้ก็จะเก็บ แต่ว่าวันนี้ก็จะย่างกินนะคะ คุณตาถามว่า เอ่อ วันจะกินอะไรกันดี ฉลองวัน ใกล้สิ้นปี ยายก็เลยบอกว่า ไม่รู้จะกินอะไรกินไส้กรอกฉันกันละกัน เดี๋ยววันที่สามสิบเอ็ด ชวนคุณตาย่างอีกคิดว่า ยายก็จะเก็บใส่ถุงแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวยายจะไปแช่ช่องแข็งไว้นะคะ เวลาเราหิวเราอยากกินเราก็จะเอามาอบหรือเอามาย่างหรือจะเอามาทอดก็แล้วแต่นะคะ ทำแบบง่ายๆกิน นะคะไส้กรอกยายอยู่ ได้กินแล้วค่ะ น่ากินไหมล่ะ อันนี้สูตรห่อด้วยแป้งเวียดนามนะคะ ย่างก็ไม่แตกด้วย น่ากินมากเลยอะ่ะ นิ่มนิ่ม ยายก็ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขค่ะ ขอบคุณที่ช่วยชมคลิปยายนะคะ ขอให้เจริญเจริญทุกท่านนะคะ กินกับผักสด แสนอร่อย